อบต.หนองหลวงยินดีให้บริการบ่ให้ทุกท่านต้องรอนานสิฟ้าวประสานให้ทันที ทุกฮ้อนมองได้นายกสมัยเป็นเต็มที่
สรุปกิจกรรมประจำสัปดาห์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงในรอบวันที่ 21 ถึงวันที่ 28 มกราคม 2566 วันที่ 23 มกราคม 2566 เวลา 7:30 น.นางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงร่วมพิธีลาสิกขาพระภิกษุนวกะในโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูปเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชิรราชธิดาโดยมีนายกฤตทัศน์ดาหาปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอเฝ้าไร่เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและประชาชนอำเภอเฝ้าไร่เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ณวัดจันทรังสีวรารามตำบลนาดีอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายเวลา 8:30 น.นางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงมอบหมายให้ส่วนงานไฟฟ้าสาธารณะลงพื้นที่ดำเนินการซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างสาธารณะในพื้นที่ตำบลหนองหลวงดังนี้ 1. บริเวณหน้าบ้านนายวิชาญยุครังหมู่ 17 2. บริเวณหน้าบ้านนางสมศรีอนุพันธ์หมู่ 17 3. บริเวณหน้าบ้านนายสุรพลศรีแก้วหมู่ 17 4. บริเวณหน้าบ้านนางชาลีมโนราชหมู่ 11 และ 5 บริเวณหน้าบ้านนางบุญโฮมชัยแสงหมู่ 11 วันที่ 25 มกราคม 2566 เวลา 13 นาฬิกานางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงมอบหมายให้นายทวีกุลสวนนายธงศักดิ์โพหนองโคกรองนายกนางสวัสดิ์เตียงงาที่ปรึกษาพร้อมด้วยคณะสมาชิกสภาผู้นำชุมชนร่วมเป็นประธานงานฌาปนกิจศพนางกองศรีป้องคำไหลราษฎรหมู่ที่ 7 บ้านนนมันปลาและโอกาสนี้ได้เป็นตัวแทนมอบเงินซับน้ำตาจากกองทุนสวัสดิการชุมชนหรือออมวันละบาทจำนวน 15,000 บาทให้แก่ญาติผู้เสียชีวิตณวัดอุดมเจริญสุขหมู่ที่ 7 บ้านนนมันปลาตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายในระหว่างวันที่ 25 และวันที่ 26 มกราคม 2566 นางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงเข้าร่วมพิธีเปิดป้ายที่ทำการสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษดร.วีรศักดิ์ หาดดานายกสมาคมและนายกอบต.คลอง3พร้อมด้วยกรรมการบริหารและพี่น้องข้าราชการส่วนท้องถิ่นร่วมแสดงความยินดีพร้อมทั้งได้เข้าร่วมอบรมสัมมนาในโครงการทิศทางการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่นไทยทั้งนี้ได้เข้าร่วมงานสัมมนาฉันพี่น้องท้องถิ่นและมีการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ณที่ทำการสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยตำบลคลอง3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีวันที่ 27 มกราคม 2566 เวลา 10 นาฬิกานางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงมอบหมายให้นายทวีกุลสวรรณรองนายกอบต.หนองหลวงพร้อมด้วยนางสาวเยาวนาถศรีตบุตรผอ.กองสวัสดิการนางสาวณัฐนันท์สลับศรีนักสังคมสงเคราะห์และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการอบต.หนองหลวงลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉิน ได้แก่ครอบครัวนายกองคำ กิตติคำ ผู้ป่วยจิตเวชและโรคตับ บ้านเลิศไมตรีหมู่ที่ 9 และครอบครัวนายเตียงสาวงนาม ผู้ป่วยโรคไตติดเตียง บ้านวังไฮหมู่ที่ 10 พร้อมทั้งได้มอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือฉุกเฉิน 3,000 บาท และถุงยังชีพ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคาย โดยมีนางวาสนาสิริวงศ์ปลัดอำเภอเฝ้าไร่ พร้อมทั้งคณะผู้นำชุมชนทั้งสองหมู่บ้านเข้าร่วมมอบสำหรับสัปดาห์นี้มีข่าวที่สำคัญเพียงเท่านี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
อบต.หนองหลวงยินดีให้บริ